ช่วงหน้าร้อนที่ประเทศญี่ปุ่น อย่างที่เราเคยบอกไว้นะคะว่าสนุกแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ไม่ต่างจากฤดูกาลอื่นๆเลยละค่ะ คราวนี้พลอยจะพาไปทำกิจกรรมแบบ outdoor กันบ้างนะคะ จังหวัดแรกที่เราจะไปก็คือ จังหวัดฮอกไกโด ที่ปกติแล้วคนไทยเนี่ยจะชอบไปช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะเยอะๆ แต่ถ้าเราไปช่วงหน้าร้อนล่ะ
เฮ้ เรามากันที่ฟาร์มปศุสัตว์นะคะฮาโกเน่บูคุโจค่ะ ที่ฮอกไกโดแห่งนี้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเหล่าสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องวัวนะคะ มีตัวอะไรเนี่ย มีแพะมีแกะต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ดูชุดซะก่อน โอ้โห แต่งตัวเตรียมที่จะเข้าฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจในนี้บ้าง เอาล่ะ เราเตรียมตัวพร้อมแล้วเพื่อที่จะไปลุยฟาร์มฮาโกเน่กันนะคะ ใครกล้านั่งบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยววันนี้ขับรถคันนี้เข้าฟาร์มกันดีกว่าไปะพร้อมแล้ว เราจะลองให้ม้ากินกระหล่ำดู <laughs> ม้าจะกินได้เปล่าฮัลโหลหนู กินกระหล่ำไหมจ๊ะ กินอ่ะ โอ้โห โอ้โห งาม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  อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในฟาร์มแห่งนี้ก็คือการมาเล่นกับบัมบี้จังนั่นเอง <laughs> บัมบี้ไม่ต้องกลัวสิ บัมบี้จังอายุสามขวบนะคะ เขาก็จะมีการให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบชาวชาวไร่จริงๆในการ รีดนมวัว เออ นี่แหละแล้วบัมบี้จังเนี่ยข้างในเนี่ยเขายังมีตัวเล็กอยู่ข้างในด้วยนะ เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้มาลองรีดนมวัวกันแบบนี้เลย บัมบี้ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> แต่เราอะตื่นเต้นนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ้าวแล้วแมวตัวนี้เกี่ยวอะไรอ่ะเขามารอกินนม <laughs> จับเลยเหรอ <laughs> เอาเลยเหรอ <laughs> ไม่ออก มีแขกมารอเรานานแล้วไหนลองชิมเขากินไหมเฮ้ยกิน เขามารอกินจริงๆด้วย โอ้โห
รีดนมวัวครั้งแรกก็จะตื่นๆหน่อยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่านมฮอกไกโดของแท้เลยล่ะค่ะ และก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอย กิจกรรม Adventure เราจะไปพายเรือแคนูที่แม่น้ำ บี บี River ไปลุยกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่ท่าน้ำท่าหนึ่งนะคะ <laughs> ข้างหลังเนี่ยโอ้โหเรือเพียบเลย เปลี่ยนชุดเรียบร้อย วันนี้เป็นชุดแบบกันน้ำนิดนึงด้วยนะ ก็ข้างหลังของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการพายเรือพายเรืออะไรอะอะไรแคนู <laughs> ก็เอ่อมันจะมีเทคนิคนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาสอนเราแล้วนะโอ้โหข้างหลังไปกันแล้วไม่รอเราเลยอะก็วิธีการพายเรือต้องจับดีๆระวังโคลงเคลงเพราะว่าเรือเนี่ยมันค่อนข้างจะคว่ำง่ายนิดนึง สองกิโลเมตรเราจะพายกันไปอีกที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประมาณ สี่สิบนาที เรือเรือออกจะโคลงเคลงโคลงเคลงนิดนึงแต่ว่าได้ feeling ถึงธรรมชาติแล้วก็เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว โอ้ โอ้พายกันสนุกสนานเลยข้างหลังอันนี้ก็เป็นเรือ Canadian Canoe นะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มพายแรกๆเนี่ยก็มาเริ่มที่ บี บี River เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่ากระแสน้ำก็ไม่แรงแล้วก็ลองดูวิวทิวทัศน์ดูสิ โอ้โห ธรรมชาติมากๆน้ำก็ใส มีปลาไหมเนาะ เอ้าไปไหนคะพี่
ใช่คีบไว้อย่างนี้ มันก็จะทำให้เรือตรง ถ้าเรือเบี้ยวก็จะนี่บิดซ้ายบิดขวาอ่ะจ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 ะอ้า
น้ำใสอากาศดี มาพายเรือกันเยอะๆแบบนี้ก็สนุกนะคะ เรียกได้ว่ามาทั้งแก๊งเลยละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาฮอกไกโดครั้งหน้า อย่าลืมมาพายเรือแคนูที่บีบีริเวอร์กันด้วยนะคะ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด เที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ ไลน์ แอด Checklist Travel กุโจฮาจิมัน ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของจังหวัดกิฟุค่ะ เป็นเมืองที่ยังหลงเหลือความงดงาม เมืองนี้จะมีทางน้ำไหลที่สวยงามแล้วก็ใสมากๆ ถ้าเรามากันหลายคน ลองดูโปรแกรมที่มี tour leader คอยนำเราปั่นจักรยานเที่ยวรอบๆเมืองก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มปั่นออกมาจาก station แล้วนะคะเอ่อเราจะมีไกด์นำทางนะคะหนึ่งท่านนะคะ ก็จะพาเราไปตามเมืองต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปจอดตามที่ท่องเที่ยวสวยๆ มีแม่น้ำมีคาเฟ่ตรงไหน เราก็จะไปจอดตรงนั้น ตอนนี้ปั่นออกมาที่ถนนละไป เราปั่นมาจาก station ออกมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับแม่น้ำแล้ว ถือว่า วิวสวยคุ้มค่าสุดๆเลยทีเดียวนะคะ นี่เราก็มาเป็นแก๊งหลายคนนะ ประมาณ สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด คนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปทานอาหารกลางวันชิลๆกัน นี่คือวิวแรกที่เราเห็น ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงเมืองกุโจแล้วนะคะ เป็นตัวเมือง ว้า
บ้านเมืองที่นี่ยังหลงเหลือบรรยากาศแบบย้อนยุคในสมัยอดีต เมืองคุโจฮาจิมังมีรางน้ำจำนวนมาก ถูกเรียกว่าเมืองแห่งสายน้ำ ซึ่งระหว่างการปั่นจักรยาน เราก็จะได้ยินเสียงน้ำไหล ดังไปทั่วเมือง
สวนญี่ปุ่นเทสโซเองนะคะ ในวัดแห่งนี้สวยมากๆเลย หลังจากที่เราปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆปุ๊บพอเข้ามาในนี้รู้สึกว้าวมาก เพราะว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศของน้ำตก แล้วก็มีปลาคาร์ฟสีส้มด้วย
เรียกได้ว่านี่ก็คือการเปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบนะคะ หลังจากที่เราปั่นจักรยานรอบเมือง มาคราวนี้เรามานั่งชมสวนในวัดแห่งนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ กุโจฮาจิมันเป็นที่รู้จักดีในฐานะเมืองแห่งน้ำ ชาวบ้านและวัฒนธรรมของที่นี่ส่วนใหญ่ใกล้ชิดกับน้ำมากๆ น้ำที่นี่จะเป็นแหล่งน้ำพุจากธรรมชาติ มีแม่น้ำที่สวยงาม ทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงในเรื่องของออนเซ็น
In my mind, a place where I can go.
อ้ามีปลาแล้ว
ถ้าใครติดตามภาพถ่ายของช่างภาพดังๆนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงาม แล้วก็มีปลาว่ายอยู่ในรางน้ำค่ะ
Always
เรียกได้ว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาของแท้แน่นอน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีสีส้ม
นี่ปลาคาร์ฟจริงเหรอ
ปลาคาร์ฟคุยโอกี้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 ใหญ่ทุก
กุยโอกี
โอกี้คือใหญ่ แล้วก็คุยคุยคือปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟทำไมปลาคาร์ฟมันตัวดำอย่างเงี้ย
สงสัยมันโดนแดด
The sun. I think I'm falling.
อันนี้ค่ะมีขายอาหารปลาด้วยนะคะร้อยเยนค่ะ เราก็เลยเดินมาให้ตรงนี้เพราะตัวเนี้ยไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เว้อมาแล้ว มาแล้วโหเพียบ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 
ที่นี่จะมีทางน้ำไหลสองข้างทางถนนนะคะ สร้างขึ้นเพื่อป้องกันไฟไหม้ปราสาทของขุนนางในช่วงพัฒนาเมือง ก็เป็นสถานที่ที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในร้อยแหล่งน้ำที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น
โซบะโซบะ
ไปกินโซบะการหิวข้าว
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลย มารอมารอเลยค่ะ
มารอคนแรกเลย ไปค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวกันแล้วเราจะไปกินโซบะ
Sometimes love is brief. Sometimes love takes time.
Like the old oak tree, the two of us.
ขับจักรยานมาสักพักตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวกินเอ่อโซบะก่อนนะคะ นี่ก็คือร้านฮิราจินนะคะ ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นมันที่ขึ้นชื่อเฉพาะที่กูโจเท่านั้นนะคะ กินมันกับกินโซบะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปกินกันนะคะ ก็เมืองนี้สวยมากๆ เดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วย นี่คือจูเนโจเซโรจูเนโจคือมันภูเขาค่ะ ใช่ไหมใช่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 วิธีกินไม่เคยกินเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นเหลืองๆเนี่ยก็คือเป็นมันบดภูเขา วิธีกินใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อันนี้มีวาซาบิมีหอมใช่ไหมใส่ก่อน ใส่นิดนึง แล้วก็นี่ก็คือเป็นน้ำซุป อืมเทไปเลย เทไปเลย นี่ลงจานไปเลย หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กุรุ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 ดูดิกุรุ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 โอ้ยมันเป็นมันที่เหมือนผสม ผสมข้าวเหนียวป่ะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงเหนียวเหนียวฟูฟูอืมอืมอร่อยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อร่อยอ่ะ ว้าว วิวสวยมากนี่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ทางก็เป็นทางลาดลงไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ปกติเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเราจะไม่ค่อยได้มาทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ต้องเป็นย่านที่เป็นเมืองเก่า หรือว่าย่านที่ธรรมชาติสวยงาม อย่างเมืองกูโจเองเนี่ยเหมาะมากสำหรับการมาปั่นจักรยาน
และเมืองนี้ค่ะขึ้นชื่อในเรื่องของสายน้ำที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราสามารถดื่มน้ำจากภูเขาได้แบบนี้เลย
แล้วเห็นเป็นน้ำตกอยู่ตรงเนี้ยไกด์ของเราบอกว่ากินได้ด้วยนะคะ เป็นน้ำบาดาลโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย ลองดูแล้วกันนะว้าสดชื่นโอ้ธรรมชาติสุดๆ เหนื่อยแล้วขอพักก่อน ปั่นมาสามชั่วโมงแล้ว นั่งนั่งดูเขาตกปลาอายุไปก่อน แล้วเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราลงไปคืนจักรยานแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเที่ยวที่อื่นๆในกูโจกันค่ะ
ถือได้ว่านี่คือการพักผ่อนอย่างแท้จริงกับการปั่นจักรยานที่เมืองกูโจฮาจิมันค่ะ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด เที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ ไลน์ แอด Checklist Travel ข้อดีของการเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็คือเราจะสามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบ
มาเข้าป่ากันบ้างดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่า Earth Trip นะคะ ปกติกิจกรรมแล้วเนี่ยเราจะอยู่แต่ในตัวเมืองใช่ไหม แต่ทริปนี้พิเศษค่ะ Adventure สุดๆเลย Earth Trip นี่ นี่เลยมีทุกอย่างที่เป็นแนวผจญภัย ทั้งเรือแคนูใช่ไหม นี่แคนูใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของการล่องแก่งต่างๆเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะไป เรียกว่าล่องแก่งเนาะ ที่กูโจกันแม่น้ำใสแน่นอน แล้วก็นี่มีชุดเพียบเลย นี่ก็คือชุด wetsuit ของเรา นี่กันหนาวได้ด้วย เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราอยู่ในอากาศอุณหภูมิต่ำๆเนี่ยน้ำมันจะเย็น wetsuit เนี่ยมันจะช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็กันกระแทกกันบาดเจ็บต่างๆได้ด้วยนะคะ
ใส่หมวกกันน็อกแล้ว
เย้ นี่คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ มีเสื้อชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อก บอกว่าต้องเช็คอุปกรณ์ก่อน อากาศ สบายสบาย แต่ไม่แน่หรอก ในน้ำน่าจะหนาว
ベッドの前にガムテープはあるかない There is a
มาแล้วถึงนาการะริเวอร์นะคะโหธรรมชาติสวยงามข้างหลังเป็นภูเขาสวยมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป rafting กันนะคะ อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อย เขาต้องมีเซ็นเอกสารด้วยนะว่าคุณไม่ได้เมาแอลกอฮอล์มา แล้วก็
มีท้อง
ไม่ได้ท้อง เออ ใช่ คนมีท้องเล่นไม่ได้นะ แล้วก็เซ็นเอกสารยินยอม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาถามว่ามีประกันการเดินทางไหม หรือประกันภัยไหมอะไรเงี้ย ก็เช็คว่ามี เขาถึงจะอนุญาตให้เราลงมาได้
ได้เลย เพราะว่าเย็นมาก เพราะว่าที่นี่น้ำโคตรเย็นกว่าเยอะมาก
นี่ก็คือกลางแม่น้ำเลยนะคะ เป็นแม่น้ำที่ใสแล้วก็เหมาะกับการล่องแก่งมากๆ แต่น้ำมันเย็นนะ
ถ้าใครอยากล่องแก่งนะคะ มาที่ Earth Trip ได้เลย เพราะที่นี่จะมีอุปกรณ์ให้เราอย่างครบถ้วนนะคะ แถม guide leader ยังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
ย่า รับน้อง
Two time two time two time Three
One.
Watch me dance to the beat of my drum. Will you dance if you're the only one? The world's playing our song, saying, move, baby, move, baby, move. So let's go and soak up the sun. Don't, don't stress, just do your best and forget all about the rest. We could be the happy ones. Yeah. Merry, merry, quite contrary.
เจ๊กไว้เจ๊กไว้เจ๊กไว้ น่าสนุกมากสนุกมากเจ๊กไว้
โอนากาอีไฟ เออสุโกย โอเคเด้
น้ำมันเข้ามาฟรืดอย่างนี้เลยอ่ะฟรืดฟรืด โอ้ยมัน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 
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
นี่คือเรือดำน้ำเหรอ
ใช่
อืม
เนี่ยแหละเรือดำน้ำ
นี่นี่คลิปผจญภัยมาก ตั้งแต่ฝึกนินจาอะ
แต่ว่าเราออกไม่ได้อ่ะ
เออเออ
เออเออ
เออ ติด
เออเฮ้ยอ๋อเขาบอกว่ามีพีคกว่านี้อีก ใช่กระโดดลงจากก้อนหิน
จริงเหรอ
ใช่
ไปแล้วนะเฮ้ เย้ เย้
โอเค ระหว่างจุดพักทางนะคะ โรบินเขาก็เตรียมน้ำชาฝรั่งมาให้เรานั่งกินกลางแม่น้ำแบบนี้แล้วค่ะชิลมากน้ำก็เย็น
การมาเที่ยวหน้าร้อนในญี่ปุ่น ถือได้ว่ามีเสน่ห์มากๆค่ะ เราสามารถแต่งชุดยูกะตะชมเมืองเก่า ทำกิจกรรม Adventure Outdoor และชมงานเทศกาลดอกไม้ไฟ และนี่ก็คือ Summer in Japan อย่าลืมมา checklist กันนะคะ